ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า กิเลสเครื่องกังวล สามอย่าง กิเลสทำให้ กังวลเรื่องราวต่างๆ สรุปได้ สามข้อด้วยกันนั้นก็คือ ราคะ กิญจนะ หมายถึงเครื่องกังวล เพราะความกำหนัด กำหนัดใน กาม ความต้องการในกาม กามในที่นี้ก็คือกามคุณทั้งห้า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั่นเอง มนุษย์ปุถุชนมีความกังวลเรื่องความกำหนัด ที่มีความต้องการใน กามคุณทั้งห้าอยู่ตลอดเวลา ก็เลยเป็นความกังวลใจ ที่ ปรารถนาอยากจะได้ อยากมีไว้ครอบครอง ก็มีอยู่ห้าประการ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เท่านี้เอง ส่วนตัวแยกย่อยก็คือ ต้องการสิ่งที่ดีที่งามที่สวยที่หล่อ ที่ ฟังแล้วไพเราะที่สัมผัสแล้วนุ่มนวล ทุกอย่าง ถ้ายิ่งไม่ได้ก็ยิ่งกังวล ได้มาแล้วก็กังวล กังวลว่าจะไม่ได้ พอได้มาแล้วกังวลว่าจะสูญหายไปอีก นี่เป็นความกังวลของ มนุษย์ปุถุชนทั้งหลายที่ กังวลเกี่ยวกับความ กำหนัดในกามคุณ ในประการที่สอง โทสะกิญจนะ ความกังวล คือ กังวลเรื่องความประทุษร้าย ไม่ชอบใคร ก็คิดจะไปประทุษร้ายเขาอยู่ตลอดเวลามีความกังวลอยู่ตลอดเวลาว่า อาจจะไปทำร้ายจะไปเบียดเบียน จะทำอย่างไรให้เขาเสียหายหรือจะทำลายเขาอย่างไร ไม่ทางตรงทางอ้อมไม่ชื่อเสียงก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นความกังวลที่จะไปทำร้ายคนอื่น มนุษย์ปุถุชนที่มีโทสะก็จะเป็นอย่างนี้ คิดแต่จะล้างผลาญ ไม่คิด มีเมตตาต่อ เพื่อนร่วมโลกด้วยกัน ก็จะเป็นอย่างนี้ ใน ประการที่สามก็คือ โมหะกินจนะ ความกังวล เรื่องของ ความหลงไม่รู้จริง มนุษย์เราก็มีความกังวลเรื่องความไม่รู้ ความไม่รู้จริงคือโมหะความหลงเนี่ย ความไม่รู้ตาม ความเป็นจริง สาเหตุที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงก็เพราะว่า อวิชชาครอบงำอยู่ ก็เป็นความกังวลอีก ความหลง ก็เป็นความกังวล มนุษย์ปุถุชนก็ กังวลอยู่สามเรื่อง กังวลเรื่อง ราคะกังวลเรื่องโทสะ กังวลเรื่องโมหะ อยู่ในกิเลสสาม ข้อนี้เอง ทางที่ดีก็คือ เราควรจะ คิดเป็นกุศล คิดมีเมตตาต่อผู้อื่น ทำความดี ดีฝ่า ไหนๆเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราควรจะทำความดี ไม่ใช่กังวลเรื่อง สิ่งที่ไม่ดีทำให้จิตใจมัวหมอง จิตใจเศร้าหมอง ถ้าเป็นโทสะบางทีก็ไปเบียดเบียนก็ถึงทำร้ายร่างกายเราก็ติดคุกติดตารางเราก็ต้องมีเมตตา โมหะหลงไม่รู้จริงเราก็ต้อง เจริญภาวนา เพื่อให้รู้สภาพสภาวะตามความเป็นจริง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รู้กิเลส ความกังวลทั้ง สามอย่าง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร